ที่ 232 วิ่ง 800 เมตร 18 ปีชายรอบชิงชนะเลิศ ช่องวิ่งที่ 1 ทิติวัฒน์แผ่นทอง โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยสมุทรปราการ ช่องวิ่งที่ 2 สัตยา แหลมบำรุง โรงเรียนสามพรานวิทยา ช่องวิ่งที่ 3 ฤทธิไกรพิอินทิ โรงเรียนอากาศอำนวยศึกษา ช่องวิ่งที่ 4 สารัตน์ฉิมสกุล โรงเรียนสามพรานวิทยา ช่องวิ่งที่ 5 ธีรพลทรงาม โรงเรียนมัธยมสาธิตวัดพระศรีมหาธาตุ ช่องวิ่งที่ 6 สุทัศน์คงสุทธิ โรงเรียนวัดราชบพิตร และช่องวิ่งที่ 7 อภิสิทธิ์ฉ่ำศรี โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยสมุทรปราการ
ผลการแข่งขันเขย่งก้าวกระโดด 16 ปีชายรอบชิงชนะเลิศ คณาวุฒิหมีนิ่ม โรงเรียนกีฬานครวิทยา 6 สถิติ 13.48 เมตร ที่ 2 นายราเมศ ลิงสะภู โรงเรียนนครอินทร์วิทยา 12.48 เมตร ลำดับที่ 3 พรเทพนราศรีโรงเรียนศรัทธาสมุทรสถิติ 12.24 เมตร ผลการแข่งขันพุ่งเหลน 18 ปีชาย รอบชิงชนะเลิศ สันติภาพอุปสิทธิ์โรงเรียนสามพรานวิทยา 49.80 เมตร ลำดับที่ 2 อภิเดช บัวชุม โรงเรียนสามพรานวิทยา 45.84 เมตร ลำดับที่ 3 ปีชา กองขุนทศ โรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา 6 42.52 เมตร ประกาศไว้ณเวลา 15:45 น.